เรา
สวัสดีครับพบกับช่อง KruPichai นะครับ วันนี้เรามาอยู่นานะครับ เดี๋ยวจะพามาวินกินหนอน มันอะไรดูสิ กินดู มันคือหนอนตัวแตน
ติดพิษ
ติดพิษป่ะอ่ะอีกนี่ตัวนี้
เจียวบ่ได้เอามา พริกผงเอามาติละ
กินหนอนตัวแตนนะครับ ลุงไปเอามาให้กิน นี่กระดึบกระดึบนี่
ของเมื่อกี้คือสีใหม่ลงมาเบิดอยู่ดอกแต่ว่า
หนอน
เอาให้ตาแห้ง
กินไปแล้ว แล้วพ่อจะกินดู มันดี
แกะไม้ออกก่อน
แกะไม้ออก
คอยเอามานั่นอีอ้ายมัน
มันคือ
น้ำแตน
ตัวอ่อนของแตนนะครับ
เป็นลูกของแตนใช่ไหม
ใช่เป็นลูก กินได้ แกะได้ไหม แกะดูก่อน ในตัวมัน มันตายแล้วนะมันถูกไฟ มันถูกไฟ มันจะเป็นตัวอ่อนของมันครับ หนอนตัวแตน เดี๋ยว เราจะกินนะครับ
กินให้มันหมดรัง
กินมันหมดรังละ
ไม่มีรังอีกไหม
ไม่มี
สองรังเอง
นี่ตัวนี้
ก็สองรังเองบอก
ตัวนี้เป็นตัว
เพราะ
ครับ
ว่าตัวนี้เป็นตัวแม่นะ
มันนำ
ดำยากมันจะ
มาเลเซียว่าสิบ่ส่งเขาให้ไทยเด้อปีนี้
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย